ไม่แน่ใจว่าเอ้ยกัดกัดกัด ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับฟองมันเล็กมาก มันลากไหม เฮ้ยกัดอยู่ เฮ้ยกัดกัดกัด เฮ้ยกัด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 แล้วกัดแล้วอุ้ยตัวนี้มีสายมีสาย อยู่ไหม ผมเจอปลาครับเพื่อนๆใหญ่ด้วย เกือบโลอะคือมันว่ายออกข้างอะ หายไปแล้ววะ เป็นไงกัดแล้ว เรียบร้อย มีเหยื่อใหม่มา นี่ไส้เดือนยาง คือเหยื่อเดี๋ยวผมสร้างมาจากแอปสีส้มครับพอดีเห็นว่ามันถูกครับแล้วก็ไม่เคยเล่นด้วย แต่บอกเลยว่าโคตรยาว นี่ โคตรยาว ดู ไม่รู้ว่ากี่นิ้วครับเดี๋ยวต้องขอดูก่อนแป๊บนึง โอ้โหอ่านไม่ออกครับภาษาจีนนั่นแหละครับเดี๋ยววันนี้ก็จะไปเรื่อยๆเลยครับแล้วก็ จะล่อนๆไปหาหมายใหม่ด้วยครับแต่ตอนนี้คือแบบสายมากเลย ก็ประมาณสัก10 โมงแล้วโคตรร้อน ไป ส่วนชกหน้าก็เป็นชกหน้า30 ปอนด์ครับแล้วก็ PE 2ตะกั่ว 3.5 ครับนี่ตัวเบ็ดเบอร์ 1ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ เอาติดอีก นาทอมีลุ้นเสมอ แต่ปลานิลเยอะมากเลย เงียบจัด แต่หมายพวกเนี้ยเขาลงไปหาปลากันครับ ไม่แน่ใจว่าเอ้ยกัดกัดกัด ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับฟองมันเล็กมาก มันลากไหม เฮ้ยกัดอยู่ กัดอยู่กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้ว <laughs> มาแล้วปลาตัวแรกโอ้ อีกครับเพื่อนๆมันกัดแบบน่าจะกัดคอเลยอะ คล้ายๆกับพวกสิงโตครับ <laughs> สิงโตก็มา โอ้โห เฮ้ยมันสนุกเลย คือเป็นเหยื่อที่แบบ เราแบบไม่เคยใช้ครับแล้วเรามาใช้อะ ไป จะหาตัวต่อไปครับ ได้แล้วฮะ ไป ไปยังใช้ได้ต่อครับ หนอนมันก็แบบไม่ได้แบบ นิ่มมากอะครับ คือแล้วก็มาคือแบบมันจะทื่อๆมาเลยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าด้านไหนมันต้องเอาลงเอาขึ้นเนี่ย ไปเดี๋ยวลองดูไหม ลองฝั่งนี้มั้ง ปลาพวกนี้มันน่าจะนอนแบบในหลุมครับในหลุมพวกหลุมเท้าที่คนแบบเหยียบลงไปครับ ปลาช่อนมันกินไม่เลือกครับ ผ่านหน้าเมื่อไรมันก็งับเมื่อนั้นนะ คือมันงับหมดอะไม่สนอะ มันไม่มีโลบเลยนะ ไปไหนกันหมด โอ้โหยังแดกโอ้โห มึงก็ตะกร้าเกิน ตะกั่วเราเศร้า <laughs> เราเศร้าเราใส่เบาไปหน่อย ตะกั่วมันพอดีนะได้เหยื่อมันเบา เว้ยกัดกัด เว้ยกัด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 แล้วกัดแล้วอุ้ยตัวนี้มีสายมีสาย อยู่ไหม มันจะอยู่ครับ อู้หลุด <laughs> มีไซส์ โอ้โหเนี่ย ดูรอยมันกัดดิครับ มันกัดมันนี่เลยเนี่ย โอ้โหถ้าส่งอีกหน่อยนะจะอยู่ เสียดายเอาไหมเอาไหม ผมเจอกระส่งครับเพื่อนๆ จิบ เสร็จโอ้โห ว่ายหนีเยอะ หนามันไม่ได้ลึกเลยนะ เดี๋ยวเรามาตกหมายหน้าวัดกันนะฮะ วิใหญ่นะ ขึ้นจิบพอดีเลย กัดเหรอ ผมเจอปลาครับเพื่อนๆ ใหญ่ด้วย เกือบโลอะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เมื่อกี้มันอยู่ตรงช่องน้ำเนี่ยครับมันว่ายออกไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวลองซุ่มๆดูก่อน คือมันว่ายออกข้างอะ เป็นไงกัดแล้ว ลากแล้ว เข้าลึกว่าวะเนี่ย พุ่งออกมาใต้นั่นเลยครับผักบุ้ง <laughs> เข้าลึกไหมตัวนี้เหรอ โอ้โห มาครับเรียบร้อย ไม่ค่อยเจ็บครับ <laughs> เราไม่เจ็บแต่มันน่าจะเจ็บไป ตัวนี้เปล่าไม่รู้ ผมเจอแล้วครับหนึ่งน่าจะ6 ขีด 7 ขีดแล้ว กินมันขึ้นมาจิบ เล็งก่อนเล็งก่อน มีสองตัวอีจูจีกันว่ะตัดบทก่อน สองตัวครับสองตัวมีตัวใหญ่กับตัวเล็ก มันไม่กินนะ มันพันกันอยู่นะ ตัวไม่ใหญ่นี่ว่าฮะ มันไม่เอาอ่ะมันไม่สนใจแล้ว ความรักเป็นสีชมพู นะ ผ่านห่างมาแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี่ เห็นไหมท่านผู้ชมมันอยู่แถวๆบริเวณเนี้ย จูจีกันอยู่ ซูมเข้าไปได้ไหมได้ แถวๆนี้แถวๆนี้ ซูมซูมซูม เหี้ยสัน มันไม่กินอ่ะโอ้โห หน้าทอมีดีเสมอ อุ้ยกัดกัดกัดล็อกกัดล็อกกัดล็อก ส่งหน่อยส่งหน่อย ส่งให้มันเล่นหน่อย โอ้แม่งหลุด โอ้ย หน้าทอมีดีเสมอ <laughs> ไม่มีปลาเลย โคตรเงียบเลยอะ กัดเหรอเฮ้ยกัดกัดกัด ทำไมไม่ตัวโตไม่กัดหรอวะ ฮะของอร่อยปลาเล็กเหรอ โอ้โห ของอร่อยปลาเล็กจริงๆ ตัวที่สาม ทำไมตัวเล็กติดดีจัง ติดดีด้วยติดไม้ <laughs> ตายไปดิ ทะนุถนอมเลยตัวนี้ โอ้โห ให้ตายเถอะโรบิน ชีวิต ดูดิเพื่อนๆ โอ้โห ตัวแล้วหนึ่งโป้ง ตัวใหญ่นี้หลุดจังเลย สงสาร ตายวันนี้เก็บไปให้แมว เดี๋ยวผมปลดก่อน มันติดทุกอย่างเลยโอ้ มาแล้วครับ โอ้โห มาทั้งดง ก็ผิวน้ำ ก็จะหาได้แต่ละตัวครับ เฮ้ยเต็มคำเข้าพุงแก้ม ต้องขออภัยเสียงรถครับ มันคือรถมันไม่ใช่ยานอวกาศ เดี๋ยวขอปลดก่อนครับแล้วก็ลองดูใหม่ ตัวนี้ผมใส่เป็น 1O แล้วครับ เบ็ดเบอร์หนึ่งมันขาดไปแล้ว เรียบร้อย กัดแล้วนอน กัดแล้วนอน ตัวเดิมวะพี่คนละตัว กัดแล้วนอนหนอ ถึงไหนเนี่ย ตัวนี้เลือดอาบเลยฮะ ต้องเซ็นเซอร์ภาพแล้วนะฮะ เต่า โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวต้องขอตัวกลับก่อนแล้วครับโอ้โห กว่าจะกัดแต่ละตัวคือแบบ ชั่วโมงนึงแล้วก็ทิ้งหายไปเลยครับ แล้วก็มากัดอีกชั่วโมงนึง โอ้โหชั่วโมงละตัวเลยวันนี้ <laughs> โอเคครับก็นั่นแหละครับก็ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ปลาครับก็เลยไม่ค่อยมีคลิปลงครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้แก้มือในคลิปหน้า คลิปหน้า2ตัว <laughs> โอเคครับ ถ้าคลิปนี้ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม